สวัสดีค่ะ ใบตองกินไปตามใจเรานะคะ วันนี้ที่ใบตองทำเป็นวันพระใหญ่เนาะ เป็นวันอาสาฬหบูชานะคะ วันนี้หลายๆคนเนี่ยเป็นวันพระเนี่ย อาจจะทานแบบมังสวิรัตินะคะ หรือว่าบางคน เคร่งครัดกว่านั้นอาจจะทานเจนะคะ วันนี้ใบตองก็เลยแบบมีเมนูที่แบบไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ อาจจะไม่ใช่เจหรอกนะคะ อาจจะเป็นแนวแบบ มังสวิรัตินะคะ เป็นกุ้งอบวุ้นเส้น <laughs> แต่ไม่มีกุ้งนะคะ จะมี เห็ดนะคะ จะมีเห็ด อันนี้เป็นเห็ดฟางนะคะ ก็แล้วก็เครื่องอบวุ้นเส้นก็จะมีแบบปกติเลยค่ะ ก็วันนี้จะใส่เห็ด กับใส่แครอทนะคะ อันนี้เป็น อะไรนะ กระเทียมพริกไทยดำ นะคะ กระเทียมพริกไทยดำแล้วก็ขิง แล้วก็มี รากผักชีบุบด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เตรียมไว้นะคะ จะมีวุ้นเส้นนะคะ อันนี้เป็นใบขึ้นช่ายกับ ผักชีนะคะ ผักชีฝอยนะคะ แล้วทีนี้ ทำไม่ยากหรอกค่ะ เราจะเตรียมนะคะ น้ำสะอาด นี่คือน้ำสะอาดนะคะ เราก็จะปรุงน้ำเลยค่ะ ใส่ผง ปรุงรสเข้าไปนะคะ เราก็กะกะเอาเนาะ เอาแบบว่า เค็มนิดหวานหน่อยนะคะ ตามรสชาติที่เราชอบเลย ผงปรุงรสนะคะ อันนี้น้ำสะอาดนะคะ น้ำที่ใช้ดื่มนั่นแหละ แล้วก็น้ำตาล ปรุงตามใจเราเลยค่ะ แล้วก็จะมี ซีอิ๊วขาวนะคะ ปรุงได้เลย แล้วก็จะมี น้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวชิมได้นะ เดี๋ยวเราชิมได้นะคะ เราจะชิมก่อน แล้วเดี๋ยวจะมีน้ำมันงา แล้วก็จะมี อันนี้ให้สีสันเป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่ผงปรุงรส น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ชิมนะคะ ชิมว่ารสชาติเนี่ย ได้ตามใจที่เราชอบหรือยังนะคะ หวานนิดเค็มหน่อย ยังไม่เข้าที่ค่ะ เปลี่ยนช้อนใหม่ เดี๋ยวคุณผู้ฟัง ขัดเขินกับช้อนใบตองอีกนะคะ มันยังจืดอยู่หน่อยนะคะใบตองจะปรุงให้มัน เข้มข้นขึ้นนะคะ จะปรุงให้มันเข้มข้นขึ้น ผงปรุงรสนี้ก็เค็มนะคะไม่ต้องใส่เกลือหรอก ให้มันเข้มข้นขึ้น ใส่เท่าๆกันเหมือนสักครู่นี้เลยนะคะชิมเอาละค่ะชิมเอานะ ชิมเอานะคะ ทีนี้ ใบตองว่าน่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวใบตองให้มันน้ำตาล มันละลายนิดนึงนะคะ ชิม ชิม ชิมอีกทีหนึ่งนะคะ พอได้รสชาติที่เรา โอเคแล้วนะคะ ใส่น้ำมันงาลงไปค่ะ น้ำมันงาช่วยให้หอมนะคะ ถ้าไม่มีไม่ใส่ได้ไหมได้ค่ะ หลายๆครั้งที่ใบตองทำ ก็ไม่ได้ใส่นะคะ ทีนี้สีมันยังแบบไม่เข้มเนาะ ใส่ ซีอิ๊วดำหน่อย ตกแต่งสีให้เป็นสีน้ำตาลหน่อยนะคะ ตามใจเราเลย เอาดำมากดำน้อย นี่เสร็จแล้ว ทีนี้ ไปกันเลยจ้า ไปถึงวิธีทำ วิธีอบนะคะไม่ยากแล้ว เตรียมทุกอย่างมาตรง เตาแก๊สนะจ๊ะทุกคน นี่ เปิดไฟนะคะใบตองใช้แบบกระทะธรรมดาเลยค่ะ นะคะกระทะธรรมดาเลย ทำไมไม่ติด กระทะธรรมดาเลยนะคะ ทีนี้ก็ จะใส่น้ำมันพืชจ้า เพื่อที่จะผัด ตัวนี้ค่ะ ผัดตัว กระเทียมพริกไทย กระเทียมพริกไทยรากผักชีขิง เอาไปผัดรวมกันค่ะ ให้หอมๆนะคะ นี่ค่ะใบตองเลือกใช้แบบ เป็น พริกไทยดำนะคะหอมดีนะ ผัดให้หอมค่ะ ผัดให้หอม พอหอมแล้วนะคะ เราก็ลดไฟลงให้อ่อนๆค่ะ ลดไฟลงให้อ่อนๆนะคะ อุ้ย ใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ก้าน ขึ้นช่ายหรือใบตั้งโอ๋ลงไปบางส่วนด้วยนะคะ แต่เรายังเหลืออันนี้เนาะเดี๋ยวไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นส่วนของใบอันนี้เราใส่แบบก้านๆลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนๆก่อน เดี๋ยวจะไหม้นะคะ แล้วก็ เอาวุ้นเส้นลงไปเลย เอาวุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ เหลือใบ เอาไว้ ใส่ตอนหลังนะคะ แล้วก็น้ำปรุงที่เราปรุงไว้ ราดลงไปเลยค่ะ อาจจะไม่ดำมากเนาะใบตองไม่ค่อยชอบแบบดำมากๆนะคะ แล้วก็เปิดไฟกลาง เปิดไฟกลางนะคะ แล้วก็เอาฝามาปิดไว้ ฝานี้เล็กไปไหมอ๋อไม่เล็กนะคะ เอาฝามาปิดไว้นะคะ ไฟกลางนะคะ ไฟกลางค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ รอสักพักหนึ่งให้เดือดสักหน่อยนะคะ แล้วเราค่อยมาเช็คดูเนาะ มาค่ะนะคะใบตองเปิดไฟกลางไว้ประมาณสัก น่าจะเป็น5 นาทีกว่านะคะ ทีนี้ก็มาเช็ค ดูนะคะ เดี๋ยวน้ำมันก็จะแห้งไปนะคะ เดี๋ยววุ้นเส้นมันก็จะดูดน้ำเข้าไป อันนี้แครอทกับ เห็ดก็น่าจะสุกแล้วนะคะ นี่น้ำมันก็จะงวดเข้าไปนะคะ น้ำก็จะแห้งเดี๋ยวอีกสัก1 นาทีนะคะ1 นาทีผ่านไป น้ำแห้งแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะปิดไฟ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ขึ้นช่ายนะคะ นี่น้ำแห้งแล้วเห็นไหมคะ ใส่ขึ้นช่ายกับผักชีลงไปนะคะ ใครอยากใส่ต้นหอมอะไรเงี้ยก็ใส่ได้เลยเนาะ วันนี้วันพระใหญ่นะคะ วันอาสาฬหบูชา ใบตองก็มาทำเมนูที่ไม่มีเนื้อสัตว์ นะคะ ให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่ใส่เห็ด กับใส่แครอทค่ะ แล้วก็พอใส่ผักไปอย่างนี้แล้วนะคะ อย่าเพิ่งกินนะ อย่าเพิ่งกินนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝา ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะสัก1 นาทีแล้วก็ทานได้ค่ะต้องอบไว้อย่างนี้นะคะอันนี้ปิดไฟแล้วนะปิดไฟแล้วก็ใส่ผักนะคะแล้วก็อบไว้อย่างนี้สัก1 นาทีนะคะแล้วก็กินได้นะคะใบตองขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะแล้วก็กรุณากดติดตามให้ใบตองเยอะเลยหลายคนเลยนะคะขอบพระคุณจริงๆนะคะที่ให้โอกาสช่องน้อยๆของใบตองนะคะใบตองไม่ได้มาสอนทุกท่านทำอาหารนะใบตองมาชวนทุกคนแบบทำอะไรกินดีวันนี้อะไรอย่างนี้นะคะเรามาทำอาหารง่ายๆไปด้วยกันนะคะเราไม่ได้ทำตามสูตรเนาะทำไปตามใจเราเรากินแบบไหนเราทำแบบนั้นนะจ๊ะทุกคนความอร่อยของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันหรอกค่ะเราทำตามใจเราเลยได้นะคะสำหรับอาหารไม่มีกฎ อะไรตายตัวนะคะสำหรับวันนี้กุ้งอบวุ้นเส้นแบบมังสวิรัติเนาะ <laughs> ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ